สมการรอคอยสำหรับลุคนาคีน้อยนะคะ ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนั่นเองค่ะพี่น้องคะเพราะว่าหลายท่านหลายคนนะคะต่างเรียกร้องเขามาเลยว่า อยากจะเห็นอ๊ะอายสกุณาพรแต่งชุดนาคีจัง จะได้เห็นไหมอ่าแล้วล่าสุดนะคะ คือบอสนกพงศกรนะคะ ได้อัพรูปอ่าเป็นลูกสาวเนาะใส่ชุดนาคีน้อยพี่น้องคะถือว่าทำถึงมาก ถือว่าแบบโอ้ใส่แล้วแบบมีมนต์ขลังใส่แล้วสง่างาม ใส่แล้วแบบอุ้ยทุกคนต่างแบบสะกดจ้องมาที่อายสกุณาพรนะพี่น้อง เพราะว่าเราดูแล้วแบบโอ้ยสวยเลิศครบจบพี่น้องคะแล้วที่สำคัญคืออายสกุณาพรคือแข็งแกร่งมาก ทนแดดทนซุกย่างพี่น้อง แล้วคือเนี่ยตั้งแต่ถ่ายทำตั้งแต่ตอนประมาณอ่าเที่ยงเที่ยงบอกพี่น้องคะช่วงเช้าๆนะนะก็คือว่าเออสุดยอดนะไอสกุณาพรจนมาถึงตอนนี้คือแบบอ่าแฟนคลับก็รอชมรอดูไม่ว่าใครก็ตามที่ไปและถ่ายคลิปน้องลง แฟนคลับกันนำเฮไปเบิ่งทุกคนเลยพี่น้องคะเนี่ย ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีแล้วสำหรับเพลงใหม่นะคะ ใจเสาะบนเกาะนาคีที่ว่าเป็นฤกษ์ดีมากๆเลยที่อ่าแค่แบบว่าถ่าย เอ็ม วี หรือแค่อ่าร้องเพลงเกิดออกมาแล้วแฟนคลับให้การตอบรับขนาดนี้นั่นเองพี่น้องเนี่ยวันนี้นะคะจะมาเปิดให้ดูสำหรับอ่าลุคที่บอสนกพงศกรนะคะ ได้เอาให้ดูคือนาคีน้อยโพสต์วางพ่อในพ่อหน้าที่พี่น้องคะวางมึงหันเอง แล้วเห็นคือแบบตกใจพี่น้อง ตกใจว่าป้าทำไมสวยจังทำไมแบบใส่แล้วคือแถประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเนี่ยบอสนกออกมาโพสต์ว่านาคีน้อย แล้วก็พร้อมกับรูปยิ้มแล้วก็รูปงูนั่นเองอ่ะนี่ค่ะพี่น้องคะดูเลยลุคนี้คือกินขาดมากๆอ่าพี่น้อง เบื้องซอยกันแน่คือแบบน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับอาไอสกุณพรเนี่ยพี่น้องคะเบื้องที่ละรู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นผู้สาวแห้งพี่น้องคะเนี่ยเป็นสาวมากแล้วอ่าแต่งตัวองค์ทรงเครื่องพี่น้องคะครบครบมากๆทำถึงมากๆสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้คือแบบโอ้ยตรงวันไหนจะถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องคะซ้ำนี่แหละ เพราะว่าแต่ละคนตั้งหน้าตั้งตารอ อืม พี่น้อง แต่ที่สำคัญคือ พี่น้องคะขาดไม่ได้เลยคนนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อืม ขาดไม่ได้ พี่น้องคะมาให้กำลังใจตลอดไม่ว่าจะอะไรก็ตาม คือคนนี้เอง พี่น้องคะเนี่ย ก็คือยาหอยนั่นเองพี่น้องคะมาให้กำลังใจอีหลาดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเหมือนกับเป็นว่าการอาโชว์เนาะเป็นการแสดงที่ก็ตามที่ยาหอยเดี๋ยวไปนำจะไปเฝ้าดูอีหลาอายสกุณาพรข้างเวทีหรือหน้าเวทีตลอดพี่น้องคะเนี่ย วันนี้เนาะอีหลาก็ได้ไปถ่ายอ่า เอ็ม วี ยาหอยก็ได้ไปกำลังใจพี่น้องคะแล้วก็พร้อมกับน้องมิลินเนาะเนี่ยแฝดสามพี่น้องคะหนาคือกันมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสองคนนี้คือแบบเหมือนกันสุดๆพี่น้อง พี่กับน้องเนี่ยน่ารักมาก เป็นภาพที่แบบเป็นโมเมนต์ที่แบบเออยาหอยน้องมิลินอาอายสกุณาพรคือแบบ เนี่ยพี่น้องคะสามคนนี้คือแบบ น่ารักมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วทีนี้เดี๋ยวขอมาเปิดอ่า คลิปวิดีโอเนาะเพราะว่ามีอ่าเป็นอ่าอาเทพเนาะเสียงวิหกพได้ทายลงแต่ขออนุญาตคลิปจากพี่ด้วยนะคะหน่อยให้แบบในเบื้องนิดนึงอ่าพี่น้องคะว่าเป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศในการถ่าย อ่าเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศในการถ่ายรูปเนาะพร้อมอาอายพร้อมกับอ่าพี่ๆนางรำเนี่ยค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะถือว่าโอ้โห สถานที่ก็ขลังมากเลยนะสถานที่คือแบบ เอ่อเหมือนกับว่ามีมนต์ขลังมนต์สะกดอะไรสักอย่างหนึ่งเออพี่น้องคะดูสิ สวยมากแต่ละคนไม่ว่าจะนางรำไม่ว่าจะนักร้อง คุณนะ พี่น้องคะเบิ้ง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงขึ้นอีกสักนิดนึงเนาะ อ่าเนี่ย
แป้งถ่ายรูปเออแป้งถ่ายเยอะๆถ่ายแล้วให้แม่ด้วย เออได้ได้รูปนี้สวย
อืม ฉันขอโทษ ไอ้ฝนกับข้าเจ้าขยับมาทางนี้อีกให้มือมันอยู่ตรงกลางหัวน้องอ่ะ ถูก โอเค
สองคนหนาต้องให้มือซับกันอยู่หลังหัวน้อง
ได้ค่ะแม่ ไอ้ยื่นไปเอาไอ้
นี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นบรรยากาศเนาะในการถ่ายรูปอยู่ที่ อ่าวังอ่าวังนาคีก็คือเป็นท่ามะนาวแหละพี่น้องคะอยู่ที่อำเภออำเภออำอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะคะ พี่น้อง น่ารักมากๆ อันนี้ก็เป็นคลิปมาหลากหลายแห่งพี่น้องคะ เนี่ยแต่ละคน เอฟ ซี แต่ละคนเพิ่นได้ตัดรูปน้องอย่างนั้นอย่างนี้ลงไหนล่ะพี่น้องคะเพราะว่าได้เห็นแบบเนี่ย เอฟ ซี แม่ท่านหนึ่งนะคะ ได้เอารูปนี้น้องมาตัดลงแบบว่าอ่าดูเหมือนแบบอืมมันใช่น้องไหมเนาะแต่สวยมากนะพี่น้องคะใช่แบบรอยยิ้มนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนไปเพราะว่าอ่าเพิ่นใส่แบบเป็นรอยยิ้มให้น้องนะคะ พี่น้องเนี่ยน่ารักมาก พี่น้องคะเบิ่งจ้ะล่ะ เนี่ยแต่งเอฟเฟกต์ไหนก็น่ารักหมดเลยอะสุนพรแล้วคือแบบเดี๋ยวจะเปิดอีกรูปหนึ่งนะคะ ให้ดู อ่าไหนล่ะ มี เอฟ ซี แม่แม่ท่านหนึ่งเพิ่นแต่งมาให้พี่น้องเนี่ย เพิ่นแต่งมาเป็นแบบว่าเป็นหลายๆรูปเนี่ยค่ะพี่น้องคะ แต่ละโมเมนต์อ่าอันนี้คือแบบร่าเริงสดใสมากเนี่ย นี่ค่ะ เพิ่นแต่งมารวมๆกันพี่น้องคะ สวยมาก แต่ที่สวยไปกว่านั้นคือพี่น้องนางเอกมางามคักงามแน่แต่พี่น้องค่ะพี่แป้งณัฐธิดานะคะ พี่น้องสวยมากเนี่ย สวยมากแล้วนี่คือเป็นอ่าอยู่ท่ามะนาวเนาะเนี่ย โอ้โหพี่น้องคะแค่นี้เราก็อยากรู้อยากดูแล้วเนี่ย พี่แป้งคือสวยมากพี่น้องคะ สมกันแห้งกับพระเอกเว้าซื่อซาพี่น้องคะพระเอกกับรอนางเอกกับสวยเนี่ย ดูสิ โอ้พี่น้องคะ เลือกคนไม่ผิดจริงๆ เนี่ย เปิดตัวพระเอกนางเอก เอ็ม วี ใจเสาะบนเกาะนาคีอ่าพี่น้องคะนี่ก็คือพ่อจ๋านั่นเองเนาะเป็นพระเอกแล้วก็พี่แป้งณัฐธิดาวงเสียงอีสานเสียงอีสานไม่นกหน่อยนะคะ พี่น้องคะเนี่ยได้มาเป็นนางเอกให้เอ้ยพี่น้องคะต้องรอดูรอชมค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ยี่สิบเอ็ด จะถึงนี้อ่ะรอเลยพี่น้องคะรอปั่นวิวให้อีหลาหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหนึ่งวันหนึ่ง ล้านวิวเออหนึ่งวันสองสามสี่ห้าล้านวิวไปเลย เพราะว่าเชื่อว่า เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายสกุณาพร เอฟ ซี ของทุกๆคนนะคะ ที่เพิ่นอยู่ในองค์กรหรือว่าเป็นใครก็ตาม เพิ่นอาจจะแชร์ต่อไปพี่น้องค่ะ เพราะว่าคนเนาะคนแบบอ่าเป็น เอฟ ซี ก็เยอะอยู่นะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรนะคนแบบรักน้องคนให้การสนับสนุนคน support น้องคือเยอะมาก เชื่อว่าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวแน่นอน เพราะว่าเรานะคะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่จะช่วยปันซอยแบบว่าให้อีหลาได้แบบว่า เออ แบบตามทะลุเป้าตามที่คาดหวังไว้ ตามที่แล้วก็ตามที่ เอฟ ซี หวังไว้ด้วยนะคะสำหรับต่างๆเนาะของน้องนะคะเฮากับที่ support อีหลาตลอดไป เนี่ยถือว่าวันนี้คือ อ่าท้องฟ้าพี่น้องคะท้องฟ้าอากาศสดใสมากๆฟ้าเปิดแห้งมื้อนี้ก็คือจังหวะที่บอลนุบอลนุเนาะท้ายลงคือพระอาทิตย์ท้องฟ้าเปิดมากๆเลย ไม่มีแม้แต่พายุ ไม่มีแม้แต่ฝนนะคะ พี่น้องเนี่ย ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีเลยสำหรับวันวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพลงใจซ้อบนเกาะนาคีของน้องอ๊ะอายสกุณาพรโด่งดังปังๆนะคะ ลูกเนาะเข้ากับทา support และกระทาบึ้งแง่งทาคอยปันวิวคอยฟังไปเรื่อยๆค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงสำหรับอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำไปด้วยค่ะพี่น้องค่ะ และสิมาอัปเดตข่าวๆอีกครั้งนะค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ